ไปต่อกันที่เรื่องราวสุดปังของน้องนุนิวกันค่ะทุกคน เพราะว่าซิงเกิลรักแท้ของน้องเนี่ย ในตอนนี้นะคะ ยอดวิวทะลุ 40 ล้านวิวแล้ว หุยปังมา
ปังมาก
กเก่งมากแล้วก็เพลงนี้คือเพราะมากจริงๆค่ะทุกคนค่ะทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยแฮชแท็กนะคะ 40M รักแท้ไม่แพ้สิ่งใด พุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทันทีค่ะ โอ้โห แฟนๆก็คือดีใจหนักมากนะ เพราะว่าโหเพลงเพราะจริงๆโอ้โห
ครับ
ยอดวิวก็คือปังตามความสามารถของน้องแหละทุกคนค่ะ ส่วนตัวน้องนุนิวเองเนี่ยก็ดีใจไม่แพ้กันทุกคนได้มีการออกมาทวีตขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ บอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังรักแท้และเล่นเทรนด์ให้ด้วย ไปกันต่อนะงับ อยากพาน้องรักแท้ไปต่อให้ไกลๆเลยนี่ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กค่ะทุกคนค่ะ ส่วนเฮียซีก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องด้วยเช่นเดียวกันนะเฮียก็บอกว่าไปต่อไปต่อไม่แพ้สิ่งใดจริงๆคนนี้ รอซิงเกิลละครับและก็มีแฮชแท็ก
อ่า
40M รักแท้ไม่แพ้สิ่งใดด้วยเช่นกันเย้ ถือว่าเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ที่โหน้องสองคนคือ support กันอย่างดีจริง ๆ และเดี๋ยวก็จะได้เห็นอีก เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็คือ 50 ล้าน M แล้วไง
ครับ
นะคะ ความปังแล้วก็ปังในปังอีกล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะแฮชแท็กข้ามฟ้าเคียงเธอมาแน่ 2023 เนี่ย ก็เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ใช่ไหมที่เราได้เห็นกันไปนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยลงทุนสูงถึง 30 ล้านบาท แล้วก็ทั้งเฮียซีแล้วก็น้องนุนิวได้เล่นด้วยกันด้วยนะคะ ก็พุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน แล้วตัวอย่างของซีรีส์อะค่ะทุกคนค่ะแป๊บเดียว 5 แสนแล้ว
โอ้เร็วมาก
เร็วมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็ทะลุล้านเนี่ย เดี๋ยวก็ตามกันไปติดๆละ
อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยทีมงานนักแสดงนะคะก็ต้องไปถ่ายทำกันที่ต่างประเทศด้วย เรียกว่ารับประกันความฟินตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยนี่ เรื่องราวก็เป็นแบบองค์ชายรัชทายาทใดๆ <laughs> น่าดูใช่แหละทุกคนค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันปีหน้าน้องทั้งคู่ปังกว่าเดิมแน่นอนค่ะ